วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คราวนี้มึงนึกออกยัง ว่ามึงไปปากดีกับใครมา มึงจำไว้นะมึงอย่ายุ่งกับเขาอีก ไม่อย่างนั้นน่ะมึงเจ็บหนักแน่ เฮ้ย
มันไม่มากไปหน่อยเหรอ1 ล้านบาทเลยเหรอ
แหมพี่เข็มเศรษฐกิจสมัยนี้เนี่ยนะถ้ามีโอกาสจะหาเงินได้ไม่มีใครเขาขอแค่บาท2 บาทหรอกค่ะ1 ล้านบาท รับรองเงินเนี่ยจะปิดปากบิวตี้ได้สนิทเลย
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการให้
ทำไมมันยังไม่โอนมาอีกวะ หรือว่าอีเข็ม มันคิดจะตุกติกกู มีอะไร
ได้ข่าวว่าปากดีเหรอวะ
ปากดีอะไร
เฮ้ย นี่มึงคิดไม่ออกเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูช่วยตบเคาะสมองมึงให้เผื่อมึงจะจำได้ โอ้โหมึง เฮ้ยจับมัน เยอะหรอ เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้มึงนึกออกยัง ว่ามึงไปปากดีกับใครมา มึงจำไว้นะมึงอย่ายุ่งกับเขาอีก ไม่อย่างนั้นน่ะมึงเจ็บหนักแน่ เฮ้ย ไปเว้ย จำไว้นะมึง
ต้องเป็น อีเข็มเพชรแน่ๆเลยมึง มึงทำกู โอ๊ย กูแสบ
โอ้ยอะไรอีนี่ นี่มันยานะเว้ยไม่ใช่น้ำเปล่า เฮ้ย แล้วตกลงมึงจะเอาไงวะมึงจะไปแจ้งความปะถ้ามึงจะไปแจ้งอ่ะกูจะได้อาบน้ำแต่งตัวไปเป็นเพื่อนมึงอ่ะ
แจ้งไปก็ทำอะไรมันไม่ได้ หลักฐานกูก็ไม่มีว่ามันส่งคนมาตบกูอ่ะ
ก็แจ้งไว้ก่อนไงเผื่อมันส่งคนมาตบมึงอีกอ่ะ
กูไม่แจ้ง แจ้งไปก็ทำอะไรมันไม่ได้ คนอย่างอีเข็มเนี่ยกูรู้จักมันดี มันชั่วยันเงาเลย ขนาดพี่ชายมันแท้ๆ มันยังทำจนชีวิตเขาพังได้ แล้วถ้าเกิด มันรู้ว่ากูแจ้งตำรวจ มันคงส่งคนมาทำกับกูยิ่งกว่านี้
เอาเป็นว่าครั้งนี้ก็คิดซะว่าโดนหมากัดก็แล้วกัน แล้วมึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีก
กูยังไม่ปล่อยมันหรอก เงินจากมันกูยังไม่ได้ แถมกูยังเจ็บตัวอีก นางเข็มมันต้องโดนอะไรบ้าง
แล้วมึงไม่กลัวมันส่งคนมายำตีใส่หน้ามึงอีกแล้วไงวะ ฮะกูถามหน่อยดูสารรูปมึงตอนนี้ดิดูหน้ามึงตอนเนี้ย เฮ้ย จะมีลูกค้าที่ไหนกล้าเรียกมึงไปนวดวะ
เรื่องอะไรกูจะโง่ทำมันเองอะ กูก็ บิ้ว ให้คนอื่นไปจัดการมันแทนกูไง
บิว มึงจะบิวใครวะ
คนอย่างฉันขาดได้ไม่ยอมให้ยามคิดอย่างไรจะทำไม่กลัวสิ่งใด
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูได้ที่ oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่รวมละคร ซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน 31 และ GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMMTV และ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้กดข้างล่างเลยครับ